ทุกคนบ้านไหนยังใช้ไฟเก่าๆปลั๊กไฟเก่าๆเดิมๆอยู่บ้าง ตอนนี้นะคะปลั๊กไฟเนี่ยเขามาแบบใหม่แล้วนี่สวยๆแบบนี้เลยและที่สำคัญน้องมีมอกตัวนี้คือปลอดภัยและก็เป็นแบบที่เป็นปลั๊กไฟนิรภัยทุกคนมีเบรกเกอร์สำหรับตัดไฟเกิน หรือป้องกันไฟรั่วนั่นเองตัวนี้คือดีมากๆเลยอูได้มาในราคาแค่ 89 บาท และอูจัดส่งฟรีด้วย เพราะว่าอูกดคูปอง ใครที่อยากได้ราคานี้นะคะ อย่าลืมกดคูปองก่อนนะ ตัวนี้นะคะเป็นปลั๊กไฟ 5 เมตรนะคะ สายเนี่ยยาว 5 เมตร ตัวนี้นะคะ เป็นสายที่เป็นวัสดุที่แข็งแรงทุกคนได้รับมาตรฐาน และตัวนี้นะคะเป็นเต้าเสียบนิรภัยป้องกันเด็กเอานิ้วแย่สำหรับใครที่มีเด็กที่บ้านนะคะ แนะนำว่าควรต้องมีเลย เพราะว่าน้องช่วย safety ได้ดีมากเนี่ยทุกคนเขาจะเป็นขาวๆแบบเนี้ยคือเด็กอ่ะคือไม่สามารถเอาอะไรแหย่เข้าไปได้ และปลั๊กไฟเขามีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้เป็นโลหะผสมเงิน ซึ่งมีความแข็งแรงสามารถใช้ได้นานถึง 10,000 ชั่วโมงเลยนะทุกคนเนี่ยปกติแล้วไฟทั่วไปปลั๊กไฟทั่วไปจะไม่สามารถที่ใช้ได้นานขนาดนี้นะ ตัวนี้นะคะเนี่ยไม่ว่าเขาจะเป็นตัดไฟ หรือว่าจะเป็นระบบ safety เต้าเสียบนิรภัยแล้วทุกคนเขามีให้เลือกหลายแบบนะ แต่อูเลือกมาเป็นแบบนี้นะคะปลั๊ก4ปลั๊กแบบนี้นะแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้ใครนะคะ ที่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆนะคะกำลังวัตต์ไม่พอนะ เอาตัวนี้ไปเลยรองรับการใช้งานรองรับไฟได้ถึง 2,500 วัตต์ คือถือว่าเยอะแล้วก็ปลอดภัยด้วยทุกคนใครสนใจอุปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ ไปกดสั่งกันได้ ใครได้ในราคาไม่ถึง100นี่ถือว่า คุ้มมากๆ คือกดสั่งไปได้เลย เขามีให้เลือกแบบหลายปลั๊กนะ4ปลั๊ก3ปลั๊ก2ปลั๊ก หรือว่าจะเป็นที่เสียบแบบมี USB นะคะ เลือกได้ทั้งแบบ 3 เมตร สายยาว 3 เมตร 5 เมตรนะคะ แบบนี้เลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ และยังได้ราคาดีๆแบบนี้ ไม่กดสั่งไม่ได้แล้วค่ะทุกคน กดสั่งเลย